ไม่เอาไม่เอาถ่ายเราไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออไม่สู้กล้องเลยนะหน้าตาดีแต่พระเอกพันล้านไม่กล้าสู้กล้อง สุกอ่ะ
ไม่อยู่วันศุกร์ไม่อยู่
เอ้ย
กลัวหลายอย่าง
คือไปกางเต็นท์หรือว่าไปทำอะไร
ก็ไปรีวิวละ
นี่นะคะตอนนี้เราก็อยู่ในงานบวงสรวงของละครเรื่องมนตรา
ยะวะโตนังพันเตวะโตนังสาธุพันเต ว่าตามนะเปิดกล้องละครพร้อมทีมงานพร้อมใจกับพระพิฆเนศเทวายังอุปัตวาเดชวะพุทธพยานคราชคนทันทั้งหลายเทวยังภูมิมานังเทวานังจุติมหาชามูเดสกยานังโหยิเยมังคะเลอปราชนะชนะเทวยังอุปัตวามหาเทราชาเทวานังมหาราชาเวบูชาบวงสรวงเทวนังให้มีคนเกวาโสกตาอุรานังตุมเหตยาพุ่มตะวันนมัสการดุรังสา มหาวันนมัสการดุสิตมหาพุ่มตะวัน80,000โสวนังยังพันเตนามะโอมเทวพันเตมหานารายเทวยังกุกุสโบนามะตุนหาตุเมพันเตอารังสำเร็จเทวยังอุปัตวาทั้งสี่ทิศทิศนี้เทวยังพระเพิงพระพายต้นสีมาเตสาธุโลมาภุมาขมามิหังปัตวาภุมานังเทวานังจุติตวาผู้กับนักแสดงพร้อมทีมงานกราบไหว้ยังอุปัตวาเดชวาโสคตาอุรานังตุนรามยาคปุรุมหาเทวะยังพันเตนามสพันเตเตชบารมีมหาภุมมาขมามิหังวานุภาเวนะภูตรัตนังธรรมรัตนังนุภาเวปัตตวาสัพเพบุญเวนตาสัพเพมังคลาเวนาวาตโกตวะโกโตเวลาโสกะอเนกาภนะวัตวานมหาภุมมานังเทวานังจุตาวโรยตมิงสัมภเวสีสัมปันโนกาเม
สวัสดีครับ